สวัสดีค่ะ มัด Anonymuch นะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกันนะคะ เพราะว่าใครก็ตามที่คลิกคลิปนี้เข้ามาดูเห็นชื่อคลิปแล้วนะคะ ก็คือ Items of the Month นะคะ เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเผลอคลิกเข้ามานะคะ ไม่รู้ว่าตามลิงก์มาจากไหนนะคะ ก็คืออาอาจจะไม่เข้าใจว่าเอ๊ะ Items of the Month เนี่ยคืออะไรนะคะ ก็สำหรับมัดแล้วนะคะ Item of the Month เนี่ยก็คือคลิปที่ แนวเดียวกับ favorites นะคะ favorites video ของหลายๆคน ก็คือการรวบรวมนะคะ เอาไอเทมต่างๆที่มาใช้แล้วรู้สึกว่ามันดี มันน่าจะมาบอกต่อ หรือว่าใช้แล้วปลาบปลื้มมาทั้งเดือนอะไรเงี้ยนะคะ ก็จะเอามาให้ได้ชมกันนะ มารีวิวมาเล่าให้ฟังแล้วกันนะคะ แต่ก็อย่างที่ย้ำกันทุกคลิปเลยก็คืออย่ายังไงอะ คืออยากให้ดูรีวิวให้เป็นรีวิวค่ะ อยากให้ดูแล้วก็เชื่อแต่ว่าเผื่อใจนิดนึงนะคะ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยความต้องการไม่เหมือนกัน สภาพผิวก็ไม่เหมือนกัน กับมัดเองมันดีกับคุณมันอาจจะไม่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นก็เผื่อใจไว้นิดนึงนะคะ แต่ก็ทุกรีวิวเขาพูดความจริงนะ โอเค เรามาเริ่มดีกว่านะคะ ก็คือมัดจะเรียงแบบเดิมเลย ก็คือทุกคลิปที่เป็น ไอ โอ เอ็ม ของมัดเนี่ย มัดจะเรียงตั้งแต่สกินแคร์แล้วก็ไล่เป็นเมคอัพตั้งแต่ base ไปจนจบนะคะ เริ่มจากสกินแคร์ก่อน เดือนนี้ไม่ได้เปลี่ยนสกินแคร์นะคะ ใช้แบบเดิมก็คืออ่า Laneige Line Water Bank นะคะ ดิฉันเป็นสาวก Laneige นะคะ โอเค แต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนไปก็คืออ่าปกติมันจะใช้ cleansing ล้างเครื่องสำอางที่เป็นลักษณะของ oil กับ liquid water อะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะใช้สลับกันไปสลับกันมาอยู่ไม่กี่ยี่ห้อนะคะ แต่ว่าช่วงหลังๆมานี้นะคะ ก็รู้สึกว่าผิวตัวเองแห้งลงนิดนึง แล้วก็อยากจะใช้ milk ดูบ้างอะไรอย่างเงี้ย คือปกติเมื่อก่อนเนี่ยจะ anti อะกับการกับการใช้ cleansing milk ไม่รู้ทำไม คือมีความรู้สึกว่าตอนที่สมัยมาแต่งหน้าใหม่ๆ แล้วมาใช้ cleansing milk มันมีความรู้สึกว่ามันมันแล้วมันก็เหนียวเหนียว คือไม่ชอบ feeling ในการใช้อะค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าอ่ามันคงไม่เหมาะกับเรามั้ง เราน่าจะเหมาะกับ water มากกว่าที่แบบเช็ดออกได้ง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าช่วงหลังๆมามันมีความรู้สึกว่ามันไม่ค่อยอยากจะเอาสำลีมาเช็ดหน้าเยอะเกินไปนะคะ ก็เลยอยากจะใช้แบบ oil กับแบบ milk ดูบ้างนะคะ ก็ไปประสบพบเจอคืออันนี้เพื่อนแนะนำมานะคะ ก็คือ Divinia นั่นเองนะคะ ตัวนี้เนี่ยมีขายในวัตสันนะคะ ชื่อว่า Divinia Amino Acid Cleansing Milk นะคะ ก็จะเป็น Cleansing Milk ที่เหมือนกับมีส่วนผสมของพวก เนี่ยค่ะอะมิโนนะคะก็คือแบบวิตามินอะไรของเขาอย่างเงี้ยเหมือนแบบช่วยบำรุงด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งตัวนี้ก็ได้รับการ เอ่อบอกต่อมาจากเพื่อนของดิฉันเองก็คือ Of Love Prince นะคะนางก็ ปลาบปลื้มเจ้าตัวนี้ก็เลยไปซื้อตามนางนะคะปรากฏว่าชอบนะคะจนตอนนี้ซื้อสต็อกเก็บขวดที่สองเอาไว้แล้วนะคะซึ่งโดยส่วนตัวเนี่ย จากที่เคยมีความคิดที่แบบว่าไม่ชอบมิ้วตรงที่ว่า มันเหนียวแล้วมันก็หนาแล้วมันก็แบบ ดูค้างอยู่บนผิวแล้วแบบผิวเราจะอุดตันไหมจะเป็นสิวผดไหมอะไรเงี้ยก็ ความคิดตรงนั้นหายไปนะคะก็คือตัวนี้มันจะเป็นลักษณะของ เนื้อเนื้อมิวที่ เย็นๆแล้วก็สบายๆผิวคือมันจะไม่ได้เหนียวมากนะคะมันไม่รู้สึกเหมือนเวลาที่เราใช้มิวแบบว่าแล้วรู้สึกว่าเอา body butter มาถูหน้าเออไม่ได้รู้สึกแบบนั้นเลยนะคะเป็นบางเบามากซึ่งขวดเก๋มากนี่ชอบขวดตรงที่ว่า ถ้าเรากดตอนแรกแอบโง่ <laughs> กดไม่ออกคืออะไรนะคะคืออะไรนะคะก็คือมันสามารถจะล็อกได้นะคะถ้าเรากรึบกลับมาแบบนี้ นี่มันก็จะออกมาดังเช่นนี้นะคะก็คืออย่างที่เห็นเลยก็คือเนื้อเนี่ยอ่ะเมื่อกี้แอบแอบเล่นบลัชอยู่นะคะเนื้อก็จะเป็น เป็นแบบค่อนข้างจะเป็นครีมเบาๆอะค่ะคือเบาๆใสๆแล้วก็มันจะใช้วิธีถ้าไม่ใช้ทิชชู่ซับซับอย่างนี้แล้วไปล้างล้างหน้าหรือบางทีก็ใช้อีกวิธีหนึ่งก็เอาสำลีชุบน้ำนะคะมาช่วยเช็ดออกใช้สำลีชุบน้ำมันจะบาดผิวเราน้อยลงนะคะในความรู้สึกรู้สึกอย่างนั้นนะคนอื่นไม่รู้สึกแต่เรารู้สึกอะไรอย่างนี้นะคะก็เป็นประมาณนั้นแล้วก็ไม่ได้ทิ้งความเหนียวความมันเหนอะหนะอะไรนะคะมาใช้แล้วก็ซับหน้าก็ยังนั่งดูทีวีต่อได้ไม่ได้รู้สึกว่ามันเหนอะหนะอะไรจะต้องไปล้างหน้าทันทีอะไรเงี้ยนะคะก็แนะนำเลยสำหรับสาวๆที่ผิวมัดคิดว่าใช้ได้ทุกแบบเลยนะคะอย่างมัดผิวผสมค่อนข้างไปทางมันก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะตัวนี้ Divinia นะคะ Amino Acid Cleansing Milk ค่ะโอเค คือหัวล็อกได้เนี่ยดีสำหรับการเดินทางด้วยนะคะไม่ต้องกลัวหกออกมาโอเคหมดแล้วสำหรับเรื่องของการดูแลผิว ซึ่งล้างหน้ามันเป็นขั้นตอนสำคัญสุดในการดูแลผิวนะคะ ทีนี้มาเมคอัพกันบ้าง <laughs> เมคอัพนะคะขออนุญาตเมาท์นิดนึงหลายคนที่ตามเพจก็น่าจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับการลืม <laughs> ตัวนี้นะคะ นางชื่อว่า Laneige นะคะ Snow บี บี Soothing Cushion เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สามบวกนะคะ เอส พี เอฟ สูงมากเลยทีเดียวนะก็ตัวนี้เนี่ยเมาส์ตัวเองนิดนึงได้ไหมคือบอกว่ามาช่วงประมาณ หลายเดือนมาแล้ว สอง สาม สี่ เดือนอะไรอย่างเงี้ยนะคะมาแล้วเนี่ยมัดก็ไปซื้อสกินแคร์ คือตัวเองเดินเข้าเคาน์เตอร์ Laneige บ่อยอยู่แล้วนะคะเพราะว่าเป็นสาวกนั่นเองแต่ว่า เออเป็นสาวกสกินแคร์แต่ไม่เคยลองเมคอัพของเขาจริงจังเลย แล้วปรากฏว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ดังมากๆนะคะ ดังมากๆในช่วงปีนี้ก็บล็อกเกอร์เอ่ย beauty YouTuber หรือว่าดาราอะไรเงี้ยหลายคนก็ชื่นชอบแล้วก็ชื่นชมมากๆเลยสำหรับตัวนี้นะคะ ก็เขาบอกว่าเนื้อมัน ดูเป็นผิวแล้วก็ฉ่ำแล้วก็แบบ ดูยังไงนะ ดูแบบว่าดูผิวดีแต่เกิดอะไรมาเนี้ยนะคะ ก็เลย เออเรา ควรลองไหมอะไรเงี้ย แต่ว่าด้วยความที่ตอนแรกเนี่ยมัดไม่รู้ว่ามันมีเบอร์เข้มขนาดนี้ อันนี้คือมัดใช้เบอร์ สามสิบเอ็ด เลยนะคะ สามสิบเอ็ด Brown Beige นะคะ ก็ตอนแรกคิดว่ามันเป็นเหมือน บี บี ครีมทั่วไปที่แบบว่า คือมีแค่เบอร์ขาวๆอะ โดยส่วนตัวนะ โดยส่วนตัว อันนี้เป็นความคิดส่วนตัว แต่ว่าส่วนตัวไม่อินกับ บี บี ครีม เลย <laughs> ไม่อินเลย ไม่ว่าจะ บี บี สัญชาติไหน มีความรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เบาเกิน แล้วสีก็มักจะทำสีออกมาไม่เหมือนผิว ไม่เหมือนผิวธรรมชาติของคนเรา คือคนเราควรจะเป็นสีเนื้อ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่า บี บี ครีมส่วนใหญ่ทำออกมาเป็นสีชมพู หรือสีแบบ เทาๆ ม่วงๆ อะไรเงี้ย ซึ่งมีความรู้สึกว่าโดยส่วนตัว แอนตี้มากเลยอะ มัน มัน มันวอก มันไม่เหมาะกับผิวแบบเนี้ย ผิวแบบสาวไทยเอเชียที่แบบว่า ผิวสีน้ำผึ้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ค่อยเหมาะ ก็เลยอคติกับ บี บี ครีมมาตลอด แต่ทีนี้พอไปเคาน์เตอร์เลยรู้ว่าเออเขามีสีนี้ ก็เลยซื้อมาเผื่อๆ ตอนแรกไม่ได้คิดว่าจะใช้เองนะคะ แต่ว่ามันมีโปรโมชั่นอะไรสักอย่างที่แบบ ซื้อนั่นนู่นนี่จะซื้อได้ถูกลง แล้วต้องซื้อตัวนี้ประกอบเข้าไปนะคะ ก็เลย เอามา แต่ว่าทีแรกกะจะขายเพื่อน ปรากฏว่าไม่มีเพื่อนซื้อเลยนะคะ ก็เลยได้แต่นอนทิ้งมันอยู่บน บน บนชั้นเก็บของเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ลืมไปเลยว่ามี ปรากฏว่า คราวก่อนนะคะ ไปซื้อสกินแคร์แล้ว บี เอ ชวนซื้อ เลยบอกเขาว่าพี่คะหนูมีแล้ว <laughs> นะคะ มีแล้วแต่ลืมจริงๆนะ ก็เลยแกะเอามาใช้ ซึ่ง ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท แต่ คือในหนึ่งกล่องเนี่ยที่เขาให้มามันจะมีตัวนี้ ซึ่งมีข้างในมีเนื้อของมันอยู่ และตัวนี้ตัว refill มาด้วยนะคะ ก็เลยโอเค โอเค ถ้าอย่างนั้นก็โอเคนะคะ ก็เลย เอ่อ เอาตัวนี้มา ข้างในจะเป็นแบบนี้ค่ะ คือมันต่างจาก บี บี ทั่วไปตรงที่ว่าตัวอื่นเนี่ยเป็นหลอด เป็นขวด แต่ตัวนี้เป็นเหมือนแป้งเลยนะคะ เป็น compact แบบนี้พกง่ายเหมาะกับการเดินทางนะคะ เวลามันไปทริปช่วงนี้ที่กลับบ้านอะไรเงี้ยก็ใช้ตัวนี้นะ ข้างในมีกระจกที่ใหญ่และส่องได้แบบแต่งหน้าได้โอเคเลยนะคะ แล้วก็อันนี้จะเยินนิดนึง <laughs> พัฟฟองน้ำจะเป็นแบบนี้นะคะ เวลาใช้เนี่ยจะใช้แบบนี้นะคะ ใช้กดลงไป อ่า จะมีข้างในเป็นแบบนี้ ปึ๊บ นี่ เนื้อมันจะเป็นฟองน้ำนะคะ แล้วก็มีเนื้อบีบีเป็นน้ำอยู่ข้างในนะ เวลาใช้ก็ลักษณะแบบนี้กดนะคะ ซึ่งมันค้นพบว่าวิธีการค่อยๆกดลงไปแล้วก็ build layer ไปเรื่อยๆเนี่ย จะเนียนและ ปกปิดได้มากกว่าการลากลงไปนะคะ จะค่อยๆกดเนี่ยจะสวยกว่านะ ซึ่ง หลายคนอยากรู้ว่ามันคุมมันไหม แล้วมันก็ปกปิดได้ดีไหม แล้วมันก็อะไรอย่างเงี้ย คือ ขอทำความเข้าใจนิดนึงนะคะ คือว่า บี บี ครีมเนี่ย ไม่ได้มันว่ามันไม่ได้เกิดมาเพื่อคุมมันเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนในความรู้สึกของมันนะคะ ก็คือ บี บี ส่วนใหญ่คือเขาใส่กันแดดมาแล้วก็ใส่มอยเจอไรเซอร์มา เพราะฉะนั้นเขาต้องช่วยเรื่องความชุ่มชื้นอยู่แล้วนะคะ อันนี้คืออันนี้คือ บี บี ทุกตัวเนี่ยผสมมอยเจอไรเซอร์นะคะ เพราะฉะนั้นไม่ได้ช่วยเรื่องคุมมัน แต่กับตัวนี้เนี่ย อย่างวันเนี้ย ลงเหมือนกันแล้วก็ลงแป้งฝุ่น คือตั้งแต่เช้ามายังไม่ได้ touch up หน้าเลยนะคะ ก็ยังเห็นว่ามัน glow และก็ดูแบบไม่ได้เยิ้มอ่ะ คือคือมัดอยู่ทำงานในห้องแอร์จริง คือหน้าไม่มันจริง แต่ว่า เนี่ยเห็นไหม มันดูโอเคมากๆ แล้วก็ชอบมาก คือมันดูผิวผิวใส แล้วก็ดูสุขภาพดีนะคะ ซึ่งเอ่อโดยส่วนตัวชอบชอบมาก คือไม่ไม่ได้คุมมันนะ แต่ว่าไม่ได้ทำให้หน้าเยิ้มมันเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ชอบมาก ถามว่าปกปิดไหม บี บี ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้ปกปิดเท่าไหร่นัก กับตัวนี้ก็เป็นประมาณแบบ light to medium นะคะ ปกปิดแบบกลางๆ สามารถจะบิวเพิ่มได้เล็กน้อย แต่ก็ไม่ได้แบบแน่นสนิท อาจจะต้องใช้คอนซีลเลอร์ในจุดที่สีผิวเข้มเป็นสิวอะไรเงี้ยเพิ่มเติมนะคะ ตัวนี้ก็ประมาณนั้น ซึ่งโดยส่วนตัวแบบลองใช้ทั้งเวลาทำงานในออฟฟิศ แล้วก็ใช้ทั้งแบบมีอยู่วันหนึ่ง ทาไปแล้วก็แบบไปอยู่ที่ร้อนๆนิดนึงอะไรเงี้ย ก็โอเคนะ คือหน้าก็มันแหละ แต่ก็ดูฉ่ำ glow สวยนะคะ ตัวนี้ก็เลยแนะนำนะ เข้าใจแล้วว่าทำไมเขากรี๊ดกันนะคะ ตัวนี้นะวันนี้ก็กรี๊ดแล้วนะคะ โอเค สำหรับ ตัวต่อไป <laughs> ตัวต่อไปนะคะ ก็อยู่บนหน้านะคะ เหมือนกันวันนี้ก็คือ blush นั่นเองค่ะ นี่คือการปัด blush on มาตั้งแต่ แปดโมงเช้า จนนี่แบบ กี่โมงอะ สองทุ่มสามทุ่ม <laughs> คือดึกแล้วนะคะ แต่ว่ายังเห็นสีอยู่เลย คือเมื่อเช้าแอบปัดหนักมือนิดนึง แต่ก็ คือมันก็มีหลุดไปบ้างอะแต่ก็ยังยังโอเคมากๆ คืออึ้งมากเลยตัวนี้นะคะ ก็คือ Illamasqua นะคะ ตัวนี้แอบมาปรากฏตัวในคลิปที่แล้วนิดนึงนะคะ แต่ยังไม่ได้เฉลยนะคะ ก็ Illamasqua นะคะ ตัวนี้ชื่อว่า Powder Blusher ในสี Tremble นะคะ สี Tremble อ่าเป็นสีแรกที่มาซื้อ blush จาก Illamasqua เลย อีล่าของเรานั่นเองนะคะ ก็ ประมาณนี้ สีที่ปัดอยู่ตรงนี้เลยนะคะ ก็เป็นสีชมพูที่แบบว่ายังไงอะ คือ ไม่ได้บาร์บี้จ๋าไปเลย แล้วก็ไม่ได้อมม่วงเลยนะคะ สีจะเป็นแบบนี้อะ เออ คือชอบ ชอบมาก ปัดแล้วให้อารมณ์สุขภาพดีนะคะ แล้วก็ไม่ได้ดูแบบปลอมจนเกินไปอะ เออ ก็ผิวขาวผิวคล้ำน่าจะใช้ได้หมดนะคะ ใครที่อยากจะลองลิป เออ ไม่ใช่ ลอง blush Illamasqua นะคะ แล้วก็อันแรกไม่รู้จะซื้อสีอะไร มันก็แนะนำสีนี้เลยอะ Tremble นะคะ สวยมาก สวยจริงๆ ใช้ทุกวัน เกือบทุกวันเลยอะในเดือนที่ผ่านมานะคะ ตัวนี้ love มากๆ ลองไปหาดูได้ติดทนแล้วก็ปัดง่ายสีมันใช้ได้ทุกวันจริงๆนะคะ ก็เลยมาแนะนำกันแบบนี้นะคะ Illamasqua มี plan ว่าจะซื้อเพิ่มด้วยนะคะสำหรับสีอื่นๆของ Illamasqua โอเค ทีนี้เดินทางมาถึงสิ่งสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับเดือนกันยาที่ผ่านมา ก็คือตัวนี้เลย มัดเป็นคนที่อินกับการปัดขนตามากนะคะ ไม่ค่อยอินกับอายไลเนอร์เท่าไหร่นะคะ ก็ส่วนใหญ่จะแต่งหน้าประมาณนี้ก็คือไปทำงานก็ลง บี บี ครีม แป้งฝุ่น เขียนคิ้ว ปัดขนตา ทาปาก ทาแก้มอะไรเงี้ยนะคะ ประมาณนี้นะ ไปทำงาน วันที่ไม่ได้จัดเต็มอะไรมากก็ไม่ได้ไม่ได้กรีดตานะคะ ก็เดือนที่ผ่านมาใช้ตัวนี้ แต่วันนี้ไม่ได้ใช้เพราะว่ามันแห้งแล้วนะคะเดือนเดือนสองเดือนประมาณ สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมาค่ะใช้ตัวนี้ก็คือ Maybelline the Hyper Curl Volume Express Waterproof นะคะ ตัวนี้ติดทนกันน้ำแบบสุดๆนะคะ แล้วก็เกินราคามาก คือมันร้อยกว่าบาท อยู่ช่วงประมาณเวลามีโปรก็แบบร้อยห้าสิบ ร้อยหกสิบ ร้อยเก้าสิบเก้า อะไรประมาณนี้นะคะ ก็เกินราคามากๆ คือโดยส่วนตัวมีความรู้สึกว่ามาสคาร่าที่เป็นแบบราคาประมาณนี้ drugstore นะคะ ดีกว่ามาสคาร่าที่เป็น counter brand อีกอะไม่รู้ทำไมนะคะ แต่ก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะ โดยส่วนตัวแล้วตัวนี้ก็เกินความคาดหมายมากนะคะ เห็นหลายคนใช้แล้วก็บอกว่าดี ปรากฏว่ามันดีจริงๆ คือมันเป็น hyper curl มัน curl ก็คือโค้งงอนจริงๆ ยกขนตาสำหรับคนขนตาทิ่มเนี่ย ใช้ตัวนี้จะยกขึ้นมาได้นะคะ แล้วก็ Volume Express ก็คือเพิ่มความมี volume ใช่ไหมก็คือความหนา มันจะงอนและหนานะคะ ตัวนี้จะไม่ได้ยาวแบบยาวเฟื้อยอะไรมากมาย แต่ว่างอนสวยแล้วก็เรียงเส้นหนาเป็นแพรสวยงามมากตัวนี้นะคะ เกินราคามากร้อยกว่าบาทก็ ถ้าเกิดใครเห็นรูปในเพจมัดประมาณช่วงเดือนเนี้ยสิงหากันยาคือมัดใช้ตัวนี้ตลอดเลยนะคะ ไปหาดูได้นะคะ โอเคก็หมดแล้วมีสี่สิ่งนะคะะบอกราคาก่อนลืมเนาะตัวนี้ก็คือ Divinia Cleansing Milk นะคะสามร้อยน่าจะสามร้อยแปดสิบประมาณนั้นแต่โปรโมชั่นมีเยอะสำหรับวัตสันนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะซื้ออันนึงแถม refill แบบนี้ก็ หนึ่งพันห้าร้อย บาท Laneige Snow บี บี Soothing Cushion นะคะ แล้วก็มี blush ของ Illamasqua ตัวนี้ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ไม่แน่ใจประมาณนั้นนะคะ เช็คราคากันอีกทีนึงนะ สีสวยมาก Tremble ไปหาดูนะคะ แล้วก็อันนี้ประมาณร้อยกว่าบาทถึงสองร้อยประมาณช่วงนี้นะคะ Maybelline The Hyper Curl Volume Express นะคะ ก็มีสี่สิ่งนี้ค่ะ เดือนนี้ขอรีวิวแค่สี่อย่างพอนะคะ เพราะมีความรู้สึกว่าหลังๆมาไม่อยากจะไม่อยากจะเก็บปริมาณ อยากจะเก็บคุณภาพมากกว่า ก็คืออยากจะรีวิวให้ได้ครบรอบด้านแบบนี้นะคะ อยากจะชัดเจนนะ โอเค ก็สำหรับเพื่อนๆที่มีตัวไหน อยากทราบข้อมูลเพิ่มเติม อยากให้แบบเอ้ยสวัสดสีเพิ่มเติมไหมอะไรยังไงก็ ทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะคะได้เลยหรือว่า ลงไปที่ info box นะคะ description box ด้านล่างแล้วก็กดเข้าไปในลิงก์แฟนเพจมัดก็ได้ค่ะแล้วก็ไปพูดคุยกันเพิ่มเติมนะคะที่ facebook dot com slash anonymuch fanpage นะคะหรือว่า Instagram ก็แอดมาได้เลย at anonymuch นะคะชื่อเดียวเปรี้ยวทั่วไทยมากๆนะคะก็โอเคสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนเห็นไหมสี่อย่างก็พูดเข้าไป สิบหก สิบเจ็ด นาทีเข้าไปแล้วนะคะก็ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามแล้วก็รับชมทุกๆคลิปเลยที่มัดทำนะคะเป็นกำลังใจกันดีมากๆนะคะวันนี้ลาไปก่อนดีกว่านะคะเดี๋ยวดูว่าเดือนหน้าจะมีอะไรมารีวิวให้ได้ชมกันแบบนี้อีกก็อย่าลืมติดตามชมนะคะวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ